โอเคครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับแฟนๆ TGPL แล้วก็เพื่อนๆที่เข้าร่วมการแข่งขัน MSI Dota 2 Tournament ครับ by TGPL ครับ เนื่องจากว่ามีปัญหาการจับฉลากแบ่งสายครับ โดยปัญหามันอยู่ตรงที่ชื่อของทีมครับ มันมีชื่อทีมที่ซ้ำกันนะ แล้วเวลาเราเอามาลงชาลองครับ ชื่อทีมมันจะใส่ซ้ำกันไม่ได้ครับ ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นทีมเดียวกันนะ ผมเลยคิดว่ามันเป็นทีมเดียวกัน พอผมตามกลับไปเช็คครับ มันดันเป็นคนละชื่อ มันดันเป็นชื่อทีมเหมือนกัน แต่สมาชิกในทีมก็คือเป็น 2 ทีม ผมก็เลยตึบเลยครับ ก็ความผิดนี้ครับ ผมเคโลครับ ขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับ ก็วันนี้ครับผมจะมาทำการแก้ไขการจับฉลากแบ่งสายก็คือจับฉลากแบ่งสายใหม่ทั้งหมดครับ โดยมีทีมเราไปดูทีมกันก่อนนะ นี่ครับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกมันมี 166 ทีมครับ ตอนนี้มีเพิ่มขึ้นมา 1 ทีมครับ เป็น 167 ทีมนะ แล้วก็ ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดตามนี้ครับ แล้วก็สายการแข่งครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่สายจริงนะ เดี๋ยวผมจะทำการ shuffle สายอีกทีหนึ่งอันนี้ครับคือสายการแข่งขันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับนะ ผมเลือกให้ดูเร็วๆเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะ โอเคเราไปดูที่สายการแข่งครับ มา เราจะมา shuffle สายครับ ก็คือสรุปแล้วทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดมี 167 ทีมครับ มา shuffle สายกัน ครั้งที่ 1 ครับ เราซับ3ครั้งนะ3ครั้งเหมือนเดิม ครั้งที่ 1 ครับ ขยับยัง โอเค ขยับแล้วครับ 69 Gaming ขึ้นมาเป็นที่ 1 ครับ ครั้งที่ 2 ครับ ครั้งที่ 2 ครับ ครั้งสุดท้ายครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูสายการแข่งครับ นี่ครับสายการแข่งก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ หน้าตาสายการแข่งจะเป็นแบบนี้ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูครับ จะเข้าไปดูสายการแข่งครับ ก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์เดิมได้เลยครับ อันนี้ผมทำการแก้ไขไว้ แก้ไขไปแล้วนะ แก้ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะกด start tournament ไว้ครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบการจับฉลากแบ่งสายไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปฮะ ก็ความผิดพลาดครั้งนี้ครับ ผมเคโลขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว ไว้เวลาเพื่อนๆมีอะไรจะสอบถามก็สามารถสอบถามได้ในกลุ่มเลยนะครับ มีปัญหาสงสัยตรงไหนสอบถามได้เลยครับส่วนเรื่อง Facebook ครับ Facebook ที่ได้ทำการสมัครเข้ามา ผมขอประกาศไว้ตรงนี้เลยว่า ใครที่รู้ตัวว่า Facebook ตัวเองผิดครับ หรือว่าไม่สามารถทักไปหาได้ หรือว่านัดทักไปนัดแข่งได้อะไรประมาณนี้ครับ ให้รบกวนทักมาแก้ไขที่ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าไม่ทราบว่านัดแข่งกันตรงไหนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ